เออสวัสดีครับพ่อแม่ที่พี่น้อง ช่องบ่าวจ่อยพาเลาะ หลังจากดูการ แกะกล่อง รีวิวกอสอนสร้างเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงดู นะครับ
ขอสายใยจากใจส่งมา ถึงวันหยุดคงเห็นอายมาหาวันธรรมดาแค่โทรมาก็ดีใจ
ดังดีมากครับ
ใจเดียวคือกันบ่นออายหากหลายใจอย่าเลยอย่ามา
ดังดีมาก
อายสุดหล่อคงเข้มนักหนาหล่อในสายตาน้องหลายๆอายผู้บ่
ดูเสียง ดูเสียงมากครับ เสียงแม่
อย่าเสียเวลา หาผู้ใหญ่มาหมายมัน
ของสองทาง
จะหักเดียวใจ
ซื้อมาใหม่ครับวันนี้ เพิ่งไปซื้อมา วันนี้ดูที่อุบลสายฟ้า สาขาสอง
ห่วงห่วง
เสียงดังดีมาก
หักอ้ายทุกเวลาหลายเด หักอ้ายทุกเว
ดังดีมากครับ ตัวนี้ตัวนี้ดูซี่ ตัวนี้ดูที่ สองพันหกเฮ้ย ตัวนี้อยู่ที่สองพันหนึ่งร้อยหกสิบบาทตัวนี้ ไม่รวมสายทั้งด่าง ครับ เพิ่งซื้อมาใหม่
คงเห็นอ้ายมาหาวัน
เขารับประกันปีหนึ่ง
ดีใจ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าเลยอย่ามา